มาแล้วค่ะทุกคนค่ะสูตรเด่นล่างชุดประกบชุดนะระยะสั้น vs ร่ำรวยนะคะที่แจ้งไปนะคะอันนี้สูตรร่ำรวยที่แอดเพิ่งลงไปนะคะก็คือสูตรนี้ที่ได้ออกมาแค่2ตัวนะคะนี่แล้วก็สูตรระยะสั้นเดี๋ยวแอดหานิดนึง นี่ระยะยาว นี่ vs สูตรระยะสั้นนะคะทุกคนแอดเห็นว่ามันไม่ชนกันนะคะก็เลยจะมา จับประกบให้ดูด้วยนะคะชนตัวไหนก็มาดูกันนะคะอันนี้คือระยะสั้นที่แอดยกมาก็ประมาณนี้นะคะ ระยะสั้นกับร่ำรวยนะคะก็มาดูก่อนที่เราจะเริ่มทำเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนค่ะคำเตือนสูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นนะคะคำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะจากช่องคำนวณแนวทางพารวยนะคะ อันนี้คือสูตรเด่นล่างที่เราจะนำมาประกบในวันนี้นะคะ วันที่1กรกฎาคม65นะคะเราเริ่มจาก งวดนี้นะคะ ระยะสั้นระยะสั้น ระยะสั้นนะคะ งวดแรกได้51นะคะร่ำรวยได้56นะคะตัวชนอยู่ที่เลข5นะคะ บางครั้งนะคะแอดจะให้ดูนะคะ วันที่1กรกฎาคมผลออก61ทุกคนเห็นอะไรไหมคะชนไม่มานะคะนี่ชนไม่มาแต่มาตัว ที่ไม่ชนนะคะนี่ มาตัวที่ไม่ชนก็คือเลข1นะคะ อ้าว หมดเหรอ มันแห้งเร็วมากเลยค่ะทุกคนถ้าแอดเปิดทิ้งไว้อะ ไม่กี่นาทีเองนะคะก็คือ ติด ไม่ออกเอาสีเหลืองแล้วกันนะคะ นี่ อันนี้อย่าเพิ่งระบาย เพราะว่ามันตัวชนไม่เข้าต่อไปค่ะวันที่16กรกฎาคม65ระยะสั้น51ร่ำรวย45ตัวชนเหมือนเดิมค่ะเลข5นะคะ แล้วก็ล่างออก53ตัวชนมาโอเค อันนี้ตัวชนมาแล้วนะคะ ชน1ตัว อันนี้คือตัวชนมานะคะ ต่อไป วันที่1สิงหาคมนะคะระยะสั้นได้51นะคะผลได้51ร่ำรวยได้01ตัวชนคือเลข1นะคะล่างออกวันที่1สิงหาออก14อ้าวเข้าตัวชนอยู่นะคะเข้าที่หลัก10 10ล่าง มาที่เลข1นะคะตัวชนก็เข้านะคะนี่ ตัวชนเข้า ต่อไปวันที่16สิงหานะคะ ระยะสั้นได้ที่40ระยะสั้นได้40ร่ำรวยได้34ตัวชนคือ4นะคะ วันที่16สิงหาคมล่างออก42มาที่หลัก10อีกแล้วนะคะตัวชนเข้าที่หลัก10คือเลข4นะคะ42ตัวชนเข้า ต่อไป วันที่1กันยายนนะคะ วันที่1กันยายน ล่างเด่นล่างนะคะระยะสั้นได้84ร่ำรวยได้89ตัวชนคือเลข8นะคะ ล่างออกที่83ก็มาที่เลข8นะคะตัวชนเข้าอีกแล้วนะคะเข้าหลัก10ทำไมตัวชนชอบเข้าหลัก10งงไหม <laughs> เข้าหลัก10นะคะนี่ นะ ต่อไปชนมันก็จะชนแค่ตัวเดียวเนาะ ก็น้อยตัวเดียวเหมือนเป็น เสียวได้เลยเหมือนเป็นวิ่งตัวเดียววิ่งตัวเดียวล่างก็คือตรงนี้เลยนะ ก็ ตัวนี้วิ่งตัวเดียวคือเลข8ต่อไป16กันยายนนะคะ ระยะสั้นได้73ร่ำรวยได้67ตัวชนคือเลข7ก็จะเป็นงวดวันที่16กันยายนนะคะเราวิ่งล่างตัวเดียวก็คือเลข7นะคะ นี่ออก75ก็เข้าจริงๆนะคะเข้าที่หลัก10สูตรประกบนี้ก็ทำให้เราเหลือตัวเลขที่น้อยลงนะคะ ตัวเลขน้อยลง ต่อไปวันที่1ตุลาคม65นี้นะคะระยะสั้นได้51ร่ำรวยได้90ตัวนี้ไม่ชนจับ ประกบ อันนี้คือจับประกบได้เลยนะคะถ้าไม่ชนนะคะออกที่50เห็นไหม ก็มีที่5แล้วก็0เข้านะคะอันนี้เข้า2นี่นะคะอันนี้ เข้า50นะคะถ้าไม่ชนมันจะมาแบบนี้ ต่อไป1ตุลาคม65นะคะระยะสั้นได้51ร่ำรวยได้01ตัวชนคือเลข1เราก็วิ่งล่างตัวเดียวคือเลข1นะคะ นี่ มานะคะ มาที่15ก็เข้าหลัก10อีกแล้วทำไมตัวชนของเราที่มา1ตัวมันจะเข้าหลัก10เนาะ นี่นะคะทุกคน ต่อไปนะคะ ระยะสั้นคือ อันนี้ลืมตี ระยะสั้นวันที่1พฤศจิกายนระยะสั้นได้73ร่ำรวยได้23ตัวชนคือเลข3ตัวชนคือเลข3แล้วก็วันที่1พฤศจิกายนออก70ตัวชนไม่มานะคะ ออก70อันนี้เข้า7อ๋อสูตรนี้หลุดนะคะหลุด1สูตรนะคะหลุด1สูตรทำให้ตัวชนไม่มานะคะถ้าหลุด1สูตรคือตัวชนไม่มา ต่อไปวันที่16พฤศจิกายนนะคะ16พฤศจิกายน65ระยะสั้นได้51ร่ำรวยได้34ระยะสั้น51ร่ำรวย34ไม่มีตัวชนจับประกบอันนี้เขียนไว้ก่อนนะคะ จับประกบ แต่ล่างออกที่64สูตรแรกหลุดสูตรที่2เข้า อันนี้ก็น่ากลัวนะเนี่ยถ้าไม่มาทั้งสองสูตรสูตรไหนหลุด สูตรหลุด1สูตรก็น่ากลัวนะคะ หลุด1สูตรนี่คือน่ากลัวต่อไป วันที่1ธันวาคมเนาะที่ผ่านมาระยะสั้นได้84ร่ำรวยได้09จับประกบอีก จับประกบนะคะ นี่ ล่างออก08 08นี่ก็มา8มา0ตัวจับประกบก็มา2เลยนะคะเท่ากับ แตกล่างเลยนะคะ แตกล่างนี่เข้า2ตัวเลยนะคะนี่จับประกบเนาะมันก็จะมีแค่ไม่กี่ชุดนะ ต่อไป นี่วันงวดที่เรารอคอยคือ16ธันวาคมใช่ไหมระยะสั้นนะคะ ได้06นะคะฝั่งนี้ร่ำรวยได้34เป็นจับประกบอีกแล้วค่ะทุกคน น่ากลัวจังเลยจับประกบนี่อันนี้รอผล เขียนตรงนี้รอผล แต่จะจับประกบให้ตรงนี้นะคะก็จะมี0 3 0 4แล้วก็6 3 6 4อันนี้นะ ถ้ามาทั้งสองสูตรแต่ถ้าสูตรไหนสูตรหนึ่งหลุดก็ตัวนี้ก็ไม่มาแหละ นี่นะ ทุกคนว่าชอบตัวไหน64ก็มาแล้วนะ64มาแล้วไม่รู้ว่าจะมาอีกไหมเนาะเป็นไปได้ก็จะมี03 63อันนี้เป็นตัวรองแล้วกันอันนี้ให้ดาวไว้ดาวไว้อันนี้ลองแล้วกันลอง64มันมาแล้วนะคะ มันเคยออกแล้ว เนาะ นี่ เป็นจับประกบหมดเลย ตัวไหนที่มันชนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนตัววิ่งได้เลยนะ วิ่งตัวเดียว เนาะ นี่ก็พิจารณาดูนะคะ ถ้าใครชอบสูตรประกบของชุดระยะสั้นกับร่ำรวย หรือว่าใครได้สูตรไหนที่แอดเอาให้ไปแล้วลองไปจับประกบกันดูนะคะ ตัวไหนที่มันเข้าดีๆหน่อย ก็เอาไปจับชนกันได้นะคะ แอดฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปอีก ถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ